สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Gun Girl อีกแล้ว ในวันนี้มีอีเวนต์ใหม่เข้ามา มันก็คืออีเวนต์ฟาร์มกล่องนั่นไงล่ะ อีเวนต์ใหม่ไม่พอแล้วก็มีกาชานะ มีลิต้าเข้ามาใหม่ แล้วก็มีกาชาแดง แล้วก็มี skin นะ อันนี้กาชาขององค์ไกนะ ก็คือกาชาขององค์ฮอนไคอิมแพคนั่นแหละ กาชาของภาคสาม นี่อะไรมีตุ่นด้วย โอ้มีตุ่นใหม่ กางเขนแดงนะ เอาละ เราพูดถึงกันในอีเวนต์กันดีกว่า ซึ่งมันก็น่าจะเป็นฟาร์มกล่องนะนะ นั่นจริงๆด้วย มันมีกล่องมันก็ต้องฟาร์มกล่องมาเปิด นี่อะไร อ๋อ เปิด เปิด เปิดครบสองร้อยกล่อง อ๋อ นี่คืออะไร อะไร ใช้ห้าเลยเหรอ ไม่รู้ เดี๋ยวไปเล่นกันดีกว่า อย่าเสียเวลา นี่ อันนี้ลิต้าแอบสุ่มมาเมื่อคืนนะ เห็นมันเข้ามาก็เลยกดสุ่ม ได้เฉย แต่เลดแดงยังไม่สุ่มนะเลดแดงไว้วันที่ยี่สิบสอง
请放心交给我。
อยากได้กางเขนแดงเหมือนกัน นี่เล่นไงเนี่ยเขาด่าอะไรเนี่ย
切换清扫工具。
นี่คืออะไร อ้าว ไม่ได้อะไรเลย เดี๋ยว
切换清扫工具。清扫完毕，
อะ
这样的结果您还满意吗？
นี่เป็นด่านให้วิ่งเฉยๆเหรอ อะ ได้ เอ ด้วย อะไร มันเอาชุดวิ่งไปได้ไหม มันเอาชุดนี้ไปได้ไหม
开始清扫战场。
อะไร ไม่ให้ทำอะไร
多谢关心。
ให้เก็บคอมโบอ่ะ อย่างเงี้ยเหรอ อ้าว แล้วเมื่อกี้ไม่ แล้วเมื่อกี้วิ่ง
那个灵魂，那我就不客气了。
อะไร เมื่อกี้ เมื่อกี้วิ่ง แต่ด่านนี้ไม่วิ่งอ้าวติด
切换清扫工具。不请自来的客人，
อืม
那我就不客气了。多谢关心。
พอชูวิ่งเร็วมาก็ ก็เจอมอนอย่างเงี้ย โอ้
酬劳我就收下了，任务完成。看来
อยาก อยากรู้ว่าด่านแรกมันคืออะไร
还是我查考核的时。
ฮะ เดี๋ยว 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 มันคืออะไร เอาใหม่ดิ
请放心交给我。
ข้องใจซะแล้วดิ ไม่ ให้วิ่งเฉยๆอย่างเงี้ยเหรอ
多谢关心。
ไม่ไม่ให้ทำอะไร อยู่ๆก็ได้หนึ่งคอมโบ อ้าว ห้ามเก็บของไม่ซ้ำกันเงี้ยเหรอ อ่ะเก็บอันนี้ดิ
多谢关心。
อะไร
麻烦的事已全部解决，请好好休息。
ไม่ได้เอ เอ้า เฮ้ยเอาใหม่ดิ ไม่อยากรู้มันคืออะไร
请放心交给我。
อะไรอะไรให้เก็บขนเหรอ
多谢关心。
อะไรให้เก็บขน แล้วต่อไป ต่อไปเก็บหอยอ่ะ อ่ะ
多谢关心。
มาหนึ่งอ่ะ
麻烦的事已全部解决，请好好休息。
อะไร อ้าวได้เอด้วย เดี๋ยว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  มันไม่ไม่มีอ่ะว่าให้ทำยังไงมั่ง ก็ช่างมันนะ เดี๋ยวคอยมาเล่นแล้วกัน
我会好好招待这些客人的。
เอาอีกแก เก็บนี่ก็ได้อ่ะเอาไม่เก็บอะไรเลยอ่ะ อะไร หงุดหงิดนะไอ้ด่านอย่างเงี้ย อ๋อให้เก็บของที่เหมือนกันอ๋อ ถ้าเก็บอันนี้ปุ๊บก็ต้องเก็บปูไปเรื่อยๆ เก็บอาหารไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เก็บเงี้ย อืม
麻烦的事已全部解决，请好好休息。
ใช่ไหมเนี่ย อะไร อ๋อเฮ้ยเอาใหม่ ไม่จบสักทีวันเนี้ยหมดสตาร์หมดก็เพราะไอ้สองด่านนี้เนี่ย
我会好好招待这些客人的。
เล่นแล้วเล่นอีกนี่เนี่ย สาม part ไปยาวๆ นะถ้าเก็บขนนกก็ได้หนึ่ง ใช่ไหม เฮ้ยอันนี้ต้องไม่เก็บ ใช่ไหมเออ อันนี้ก็เก็บได้ใช่ไหม อะไร
清扫完毕，这样的结果您还满意吗？
เอ้าไปเถอะ อย่าหาลง
我会好好招待这些客人的，
อย่าหาเล่น
多谢关心。
อืม อะไรมันติดดำตลอดเลยไม่ติดไอ้นี่มั่งเลยอ่ะ เออ อ่ะระเบิดอีกอ่ะ เอออ่ะ
多谢关心。
อะไร <laughs> เออ
清扫完毕，这样的结果您还满意吗？
ได้ A ไปรัวๆบอกเลยได้แบบเนี้ย A อย่างเดียวไม่มี S เลย
我会好好招待这些客人的。切换清扫工具，多谢关心。抱歉，这我不欢迎你们。不请自来的客人们，切换清扫工具，请不要增加我的工作量。酬劳我就收下了，
เจียหนึ่งก็มา
任务完成。看来赶上红茶泡好的时间。
เออมันต้องได้ S แบบนี้ดิเป็นอะไร A สามด่าน S สองด่านอู้ <laughs> งงกระด่านมัน มันคืออะไรไม่ให้ทำอะไรวิ่งอีกมั้งเนี่ยโอ้ ไปไปอย่าไปเสียเวลากระดาษแบบนี้เลย ไปเล่นด่านอื่นดีกว่า
开始清扫战场。
วิ่งวะเออมันต้องมันต้องวิ่งอย่างนี้เซ่มันถึงจะสนุก
切换清扫工具，不请自来的客人们，
ไอ้ตัวระเบิดพีชีพมา
多谢关心。
อืม อืม
酬劳我就收下了，请不要增加我的工作量。
อืม
请不要增加我的工作量。
อืม โอ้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 เอาเอา
那我就不客气了，多谢关心。酬劳我就收下了。切换清扫工具。
อ่า บอมบอมโลเขียวโลเขียว
酬劳我就收下了。
อืม โลเขียว เออโลเขียว
任务完成。看来赶上红茶泡好的时间。
เอาเรื่องจริงๆด่าแบบนี้ วิ่งอีกป่ะเนี่ย
我会好好招待这些客人的。
ดูสตาร์ สตาร์สตาร์หมดเพราะด่านวิ่งวิ่งเงี้ยเลยสตาร์หมดเพราะด่านวิ่ง อ้าวไม่ใช่
请回吧，请不要增加我的工作量。
โอ้โหติดหนืด
多谢关心。
อะไรเข้าอะไรอ่า
酬劳我就收下了，那我就不客气了。
ไอ้น้องรถถังไอ้รถถังวะ
那我就不客气了。
ปลาหมึกปลาหมึก
多谢关心，入侵自来的客人们，
อืมปลาหมึก
请不要增加我的工作量。酬劳我就收下了。
รู้สึกว่าโลฟ้าจะเยอะช่วงเนี้ย รู้สึกว่าโลฟ้าจะเยอะ รู้สึกว่าโลฟ้าจะเยอะนะครับ โลฟ้าเยอะต้องเจอต้องเจอเซตนี้เข้าไป บอกเลยเอาเอาให้จุงอะ
这个样子，请问是否满意呢？
โลฟ้าใช่ไหมได้
请放心交给我。
บอกเลยถ้าโลฟ้าเซตนี้เลยเน้นๆ
切换清扫工具，请不要增加我的工作量。
ก็มาเลยครับ นี่โลฟ้านี่โลฟ้าเหรอ
请不要增加我的工作量。那我就不客气了。
โลฟ้าเหรอ
那我就不客气了。
ได้หมดโลฟงโลฟ้า
清扫完毕，
โลฟ้า
这样的结果您还满意吗？
อืม ด่านหน้าสองก็สำหรับคลิปนี้ว่าเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาเล่นต่อ